สวัสดีครับพี่น้องครับพามาเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับ ตอนนี้เป็นเวลาของวงสองเล่นนะครับ สลับกันเล่นครับ ซับไปซับมาพี่น้อง วงหนึ่งเล่นไปแล้ว รอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้วงสองเล่นครับ พระเอกวัดกำลังขึ้นครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศครับ คนก็ยังเข้าเรื่อยๆครับ ตอนนี้พื้นที่ข้างในร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะเกือบเต็มร้อยแล้วครับ น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
กันนอน
ตามสาวโดยเฉพาะเลยนี่ว่า
ใช่ แอบส่อง แอบส่องสาวอย่างเดียว โอ้ <laughs> เบิ่งเสี่ยนนท์เบิ่งเบิ่งเบิ่งพระเอกเบิ่งโอ้ยเบิ่งเสี่ยนนท์เพิ่นยืนเฮ็ดอิหยังพุ่นน่ะโอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs>
ประสานยังสู้กันไหวจากจอนำทางไว้ละนอ
เสี่ยนนท์มายืนฟังเสียงเครื่องเสียงวงหนึ่งวงสองใส่กันครับมาเล่นพร้อมกันบ่ได้พี่น้องครับผมครับแม่หน่อยกับยุพุ่นครับพูนออกมาซื้อแนวกิน
เดี๋ยวพอกันเด้อ
คนซื้อบัตรเขาเรื่อยๆพี่น้องครับ คนเยอะยังไงวันนี้ร้านแตกแน่นอนบัตรสองร้อยเจ็ดสิบครับเบิ่งคนพี่น้อง คนก็ทยอยมากก็ยืนเบิ่งอยู่สิแหละครับ
สวดสวดนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือและกำลังใจที่มอบ
คนอยู่ข้างนอกก็หลายพี่น้องผมมีผ้ายางไปเบิ่งข้างนอกครับ
พี่น้องครับเพราะว่าวันสิบดลสิไปอยู่วงไหนด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิโยสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
ครับ คนอยู่ข้างนอกคนอยู่ข้างนอกหลายครับเขามานั่ง
หรือสาวหน่อยลำเพลินโชว์ ก็ยังอยากบอกพี่น้องสมบูรณ์สักคน
บรรยากาศข้างนอกครับ
ว่ายังคิดฮอดสบาดยางเด้
เนี่ยบางคนเขาก็นั่งกินอยู่แถวฟุตบาทบ่บ่ได้เข้าครับนั่งฟังเพลงไปกินไป
อ ถ้าไม่รู้ว่างบประมาณลดเกิน
บางคนก็ขึ้นกระบะครับ
งานหน่อยที่จะกินกับนอนจ้างให้ในเด้อจ้างในเด้อขอบคุณปาโชคด้วยนะครับเตง Happy Birthday ย้อนหลังได้นะครับเตงโอ้ขอบคุณครับอยู่ไกลสำได้ใจก็อยู่กับเจ้าใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสิแบ่งให้ไป
โอ้ลิขสิทธิ์ปะเนาะ
ไอ้ทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ไอ้ขอสัญญาไว้หัวใจของไอ้มอบให้แก่เจ้าไอ้โทรมาหา
อ่าเบิ่งเอาพี่น้องครับ เอา
ใจบอกว่าคิดฮอด
ผู้ใดเรดาร์ดีเอา เอาผู้ใดเรดาร์ดีครับ
ไอ้เลยและเวียนมายอดโทรมาหา
<laughs> เออ เขาน่ากำลังยืนคิดอยู่ว่าเข้าดีบ่น้อเข้าบ่น้อ เออเขาจะเข้าดีบ่น้อ แต่สุดท้ายก็ต้องเข้าครับอดใจไม่ได้หรอกครับมายืนฮอดปานนี้แล้ว เก้าอี้มีพอแน่นอนครับวันนี้ นะพี่น้อง สองห้านใส่กัน
ถนนเมืองใหญ่ ไอ้ขอสัญญาไว้ หัวใจของไอ้มอบให้แก่เจ้า ไอ้โทรมา ใจบอกว่า
พามาเบิ่งหน้าเวทีพี่น้อง หน้าทางเข้าบ่หน้าเวทีครับ มุมนี้ก็โอเคเด้ <laughs> เอาแม่ เอาแม่ครับ เรดาร์ผู้ใดสิดีกว่ากันครับ เรดาร์ผู้ใดสิดีกว่ากันเนาะ เออเอา พวกเจ้าว่าซ้ายหรือยิ่งเอา ถ่ายไปถ่ายมายืนยืนหาวเลยพี่น้องครับ เว้าดูกับขออภัยด้วยพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแทรกเสียงดนตรีครับเพราะผมไม่รู้ว่าเพลงนี้ลิขสิทธิ์หรือเปล่า มาแล้วพุ่นนะ พุ่นนะสวัสดีครับผม <laughs> พี่น้ำฝนครับ มันคนพี่น้อง กว้างไปด้วยครับ กว้างอยู่ กว้างบักคักเลยล่ะ เดี๋ยวอีกสักพัก คิดว่าน่าจะสลับไปเป็นวงหนึ่งครับ น่าจะบ่เกินเพลงสองเพลงครับน่าจะได้สลับ ไปให้วงหนึ่งเล่นครับ
อย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลาไอ้ขอตั้ง จอบเด้อ
พี่น้องโอ้ผู้สาว โอ้เห็นไกลๆกันช่วงเป็นงามเนาะ
คิดฮอดเด้อ ขอบคุณครับ อ้าวสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องนัทสุรศักดิ์อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ มวนพ่อพี่น้องมวน
อืม หาวแล้วปะเนี่ยโอ้ย หาวบอดบอดนะพี่น้องบ้านเหตุยังอยู่หาวเลย เป็นอย่างนี้เนาะคือหาวเร็วเนาะโอ้ผู้สาวคนนั้น
ตอนเด็กผมอยากเป็นหมอแต่ตังค์ไม่พอเลยหมอลำซิ่ง
<laughs> คือยางเสียตั้งแต่บ่ได้เข้าแล้วบัดนี้
น้องใหม่เพิ่งเข้าวงการอยากเจอตำนานที่เป็นของจริงผมจึงนั่งรถมาหาผมวิชาระดับเตอร์แดนซิ่งตัวจะออกไปดังว่าเด็ดบอกเลยผมเด็ดที่ตรงฟิลลิ่งเล่นใหม่ไม่มีสะดุดเหมือนเพลงสนุกไม่เคยติดชิ่งขึ้นคำยิ่งกว่ามอม้าไม่เคยติดยาไม่เคยติดหญิงถ้าไม่เคยคุมกำเนิดกำลังที่เบอร์ด็อกเตอร์แดนซิ่ง ด็อกเตอร์แดนซิ่ง ผมก็ติดตามพี่มานานหลายปีอยากจะได้กับพี่
คนอยู่นั่งอยู่อีกส่วนหนึ่ง
พระเอกวัดศิวดลครับณสุรศักดิ์ครับ ลองน้ำกันครับเพลงนี้
ขอเสียงแฟนคลับวัดสิวดลในเลี้ยว ตั้งแต่ตั้งแต่บอบอตั้งแต่ตั้งแต่บอบอแต่แจ็คที่ร้านนักแหล่บอลำผสมเป็นคำในโลกจะจับหมอลำในแลนที่มาวันนี้หมอลำมาใจแตกแตกเป็นพอฟังเพลงออกมาแดนซิ่งกันเงินเงินพอเรามาแดนซิ่งกันเงินเงินตั้งแต่ตั้งแต่บอบอตั้งแต่ตั้งแต่บอบอแต่แจ็คที่ร้านนักแหล่บอลำผสมเป็นคำในโลกจะจับหมอลำในแลนที่มาวันนี้หมอลำมาใจแตกแตกเป็นพอฟังเพลงออกมาแดนซิ่งกันเงินเงินออกมาแดนซิ่งกันเงินเงิน
ฮะ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนครับกับบรรยากาศหน้าห้องตัวครับ ช่วงเวลาประมาณสัก สามทุ่มพี่น้องช่วงนี้สามทุ่มกว่าครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ